นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ ใส่ใส่ได้ครับ เกือบเกือบเท่าแขนครับพี่น้อง นะครับ นี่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  โอ้ เจอครับพี่น้องนี่นี่นี่ นี่ โอ้เจอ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  นี่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันครับพี่น้อง สวัสดีครับ กะ วันนี้นะครับ กะ มาพามายามบ่วงเนาะพอดี ลืมโทรศัพท์ไว้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนมาใส่นะครับ อุ้ย ถือครับพี่น้องถือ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  นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตปลดหนูกันครับ ครับพี่น้องกะหนึ่งแต้มครับ แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง นะครับ ก็ ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง นะครับ เข่าข้อเลยครับเข่าข้อพอดีเป๊ะครับ โป่งนะครับ ครับ ถือว่าใส่ใส่ได้ครับ เกือบเกือบเท่าแขนครับพี่น้อง นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปเบื้องหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับผมกลับไปเบื้องหลังต่อไปครับเดี๋ยวไปเบื้องข้างนี้ครับใส่ไป หลังเดียวครับฟังนี่ครับ โอ้ยครับ หลุดครับพี่น้อง หลุดเห็นบ่ ถึกเตะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับบ่วงแป๊บนึงนะครับพี่น้อง โอเคครับปรับบ่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับ หลังนึงทึ่งนี่ครับ หลังของทึ่ง นะครับคือเก่าครับพี่น้องบ่มี เกิดขึ้นนะครับ อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง โอเคครับบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ อีกหนึ่งหลังครับ มันเป็นทางเก่าครับอันนี้คือใส่ใส่วัดดวงสิครับ โอเคครับบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ มันเป็นทางเก่าครับ ใส่ใส่ ที่ว่างไหนล่ะก็ใส่ทิมทิมไว้เนาะครับก็บ่คิดว่าสิถือดอกเทื่อแรกนะครับ แต่ก็ บ่เป็นหยังครับก็ถ่ายให้เบิ่งครับแล้วก็ลุ้นๆกันยาวๆเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับอีกหลังหนึ่ง ทางขามนะครับ ก็ถือถือตัวหนึ่งก็ถือว่าภูมิใจครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้กะว่าสิให้มันถือนะก็ใส่เหรียญหัวไปนะครับ โอเคครับ โอเคไม่มีปัญหา หลุดบ่บ่หลุดครับผม ไปอีก มีบ่ทางนี้ทางนี้บ่มีครับทางนี้บ่ได้ใส่ นะครับ เดี๋ยวทางนี้ครับขามให้เบิ่งกันนะครับ โอเค บ่มีติงครับ บ่หลุดครับ หม่องสุดท้ายของอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคบ่มีหลุดครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง ครับผม โอเคครับก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับมาเบิ่งกันครับว่าสิมีลุ้นบ่นะครับ อันนี้ก็นะครับบ่ติงครับผม หลังแรกนะครับ หลังที่สอง บ่ติงครับ หลังที่สาม โอ้ยหลังนี้ หลังนี้เหยียบซื่อๆครับพี่น้อง โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวขอ ขอโทษทีครับ <coughs> เดี๋ยวขอปรับบ่วงหลังนี้แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็ว่าสิยามเสร็จแล้วครับก็ว่าจะไปใส่อยู่โพ่นทางพูนนะครับเพราะว่า ไอ้เร่งไว้อยู่โพ่นหนึ่งแต่ว่าใส่บ่ทันนะครับ มันคำก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ยามเสร็จเดี๋ยวสิไปใส่นะครับพี่น้อง นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับผมกะสวัสดีครับกะยามรอบแรกนะครับผม กะ ปรากฏว่านะครับผมหลูดแน่ส้นแน่นะครับผม แล้วก็ถือแน่นะครับผม กะตัวแรกนะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กะใส่งามอยู่ครับนี่เนาะ ใส่งามอยู่ครับพี่น้องนะครับผม กะบ่ถือว่าใหญ่ปานใดนะครับกะ พอดีนะครับผม พอดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งทีมงานอีกสามคนนะครับว่าเขาสิได้ หรือบ่ได้นะครับหรือว่าคันใดสิได้ตัวใหญ่ปานใดนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมครับพี่น้องนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม กะ ยามรอบแรกเซตเดียวนะครับผม นะครับมาสี่คนวันนี้นะครับ กะผมก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ เสี้ยนดุยสายดงกันเฝ้าไปนะครับรอบแรกนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองคนนะครับผม
เราขาดด้วย
ว่าได้บ่นะครับผม
เดินมายังชนเลย
สวัสดีครับผม กะนะครับผมรอบแรกกะแต่ละคนกะมาแล้วเนาะครับผม
แม็กได้ไหม
นี่ครับผม นะครับ พันดุยนะครับพันดุยไปเบิ่งหม่องกกตาลนะครับรอบแรกส้นนะครับ บอยู่นะครับผม นะครับรอบที่สองพียางมากนะครับเห็นถือกนะครับ
มันตื่น
เอามาให้นะครับใส่นี่บอกเลยครับใส่สวยครับ
โอ้
เอาพันดุยใส่ดงโชว์นะครับผม
นี่ครับโอ้งามยุ่น
อะไรมานะมุ้ยเลย
โอ้นะครับผม
ไอ้ ជួលទៀតឡ
นะครับ
นี่เนี่ย
ជួលគ្រប់ទៀតក៏ មាន
อะไรแต่จุล
อ่ะ โอ้พันดุยนะครับวัดแขนด้วยสันพันดุยวัดแขนด้วย
โอ้ใหญ่กว่าแขน
ใหญ่กว่าแขน
โอ้สุดยอดเลยครับใส่นี้นะครับพันดุยนะครับอ่านะครับพันนบครับผมนี่ของพันนบนะครับ
ใส่ใส่เดียวกันใส่เดียวกัน
คู่มันนะ
นะครับพันนบ
ตัวผู้เหมือนกันเหรอ
อืม
กับพัน แจ็คนะครับกระไดมาคนละสองตัวครับพันนบได้สองตัวได้ครับพันนบโชว์นะครับของเจ้าของนะครับผม สองตัวนะครับผมนี่สายจวดนะครับพี่นบปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย
โอ้ถอดจนคอหลุดอ่ะ
พี่นบปิดไฟหน่อย
กลัวมันตายฮะ
ปิดไฟหน่อย นะครับผมการนี่ของพันนบนะครับผม ก็ถือว่าใส่สวยนะครับผมนะครับผม
กูขายแจ็คจุล
พันแจ็คกระไดมาตัวหนึ่งครับพันแจ็คยกโชว์นะครับผม
ขายแจ็คได้
ขาดตัวหนึ่งเหรอ
เรามาทำเนี่ย
พันแจ็คบอกว่าขาดตัวหนึ่งนะครับโอ้ใส่ใส่งามครับ
แต่เคยยังร่างร่างแต่เด้อ แต่กระไปตึ้งแต่โม
ลูกสนนมันละ
กะสรุปสรุปยอดนะครับ
ไอ้ด่าเฮ้ยแม่เขาไอ้มุนเฮ้ยไอ้เดิมรวยเอง
นะครับ
บ่ไม่
ไอ้ท่านเสียบเฮ้ย
บ่ใส่ไม่ได้มันก็งงมา เดี๋ยวค่อยกลับมาใส่นะ
ก็เริ่มเคยช้าเลยกระถม
การสรุปแล้วนะครับรอบแรกนะครับได้สุคนนะครับผมรวมทั้งเบิดหาโตนะครับพี่น้อง
น้าแม่นะครับอีก
อยู่ในกระเป๋า
ใหญ่ไหม
ใส่เดียวกันนี่แหละ
ใส่เนี่ย
อืม
ใจกลางใหญ่
นะครับผมกับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้งรอบสองกันนะครับระหว่าง สี่คนนี้นะครับผมว่าสีมีติดไหมติดมือมาอีกบอนะครับเอาสรุปเนี่ยไอ้พันดุยพันดุยเอาเอาออกมาเอาเอาออกมาใส่ในเลี้ยงใส่นะเลี้ยงใส่นะ นะครับผม เลี้ยงใส่โชว์พี่น้องนะครับผมเพื่อพี่น้องคนใดมักติดตามนะครับ
รู้นะข้างในปะอันนี้อันนี้ผม
เพื่อพี่น้องติดตามนะครับ เฮ้ยเอาเอาลีโอออกนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา <laughs> นะครับโอเคนะครับรอบแรกครับกับมันๆอยู่ครับในหาโต
รอบแรกรอบแรก เราจำจะนำหรือมั้ย ขาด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 ไม่ขาด
<laughs> ฟันฟันแจ็คบอกว่าขาดตัวหนึ่งนะครับโอเคครับนี่ครับหาโตครับรอบแรกครับ
ทำไมยังไม่ขาดไอ้แจ็คใส่เบอร์สิบเอ็ดอ่ะก็รุ่นนี้นะโน่เบอร์สิบเอ็ด
สี่คนนะครับ มีแต่ใส่ยังไงครับพี่น้องกำลังงามเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันรอบสองครับว่าแต่ละพานกันทั้งเตะทั้งลูดทั้งเสยนะครับผมว่ารอบสองสิพ่อคือบอลครับ
ไอ้ดอกก่อนระบบ ไอ้ตัวจรัน
โอเคครับเจอกันครับพี่น้อง
ไอ้ตัวจรันอะไรดอก
สวัสดีครับพี่น้อง ก็ มายามรอบที่สองนะครับผม หลังแรกครับพี่น้อง บ่วงคือ อยู่วงสี่ครับลักษณะ คือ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 ครับพี่น้อง นี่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  คือครับ นี่นี่นี่ โอ้ เจอครับพี่น้องนี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยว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 ขออนุญาต ไอ้เก็บหนูกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ กะ หลังจากปลดหนูมานะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ พอใส่ได้นะครับผม ก็ เป็นเดียว เป็นตัวแม่นะครับเป็นตัวแม่ ให้เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังดีๆก่อนนะครับ เป็นตัวผู้ครับนะครับ กะเข่าข้อเลยนะครับ ตามสูตรนะครับ เข่าข้อเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ้ง ต่อไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องกลับมาเบิ้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ใส่ไว้อีกหม่องหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ้งหลังแรกอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ใส่ไว้หมองทางขามครับเฮ้ย นี่นี่นี่พี่น้องครับนี่นี่นี่ โอ้ถึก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  นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับพี่น้อง นะครับผม นี่ครับพี่น้องกะ ถืออีกหนึ่งหลังนะครับ กะ ใส่กับพ่องามครับผม เขาข้อพอดีครับพี่น้อง เขากุกข้อเลยครับ นะครับเขากุกข้อเลยครับ นี่นะครับ นะครับเขาข้อเลยนะครับ ใส่ไว้มองทางขามพี่น้อง นี่นะครับใส่มองทางขามนะครับมองเขาขุด เป็นแท่หน้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่ง หลังต่อๆไปครับพี่น้อง นะครับผม สวัสดีครับพี่น้อง กะมาเบิ่งแถบนี้นะครับ ใส่ไว้นะครับหลังแรกครับ โอ้หลังที่สองครับถือแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บกันนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิขาดครับ ก็ถือว่าใส่ได้ใส่ ใส่งามอยู่ครับ ใส่งามอยู่ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวว่ากันครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ก็ พันองค์อยู่เนี่ยเลยครับ นะครับก็ถือว่า ใส่งามครับ ใส่งามนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เต็มเต็มครับ ซ้ำคอแขนด้วยครับ เต็มคอคือเขาครับพี่น้อง เต็มคอเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งอีกครับ
เธอจ้า
สวัสดีครับ
หน้ารุ่นเลยนะ
ไหนมือ
สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ทุกคนนะครับผม กะสรุปงานเสาร์นี้นะครับผม กะมามากันสี่คนนะครับ นะครับ พันแจ็คนะครับผมพันแจ็คพันดุยนะครับพันนบนะครับผม นะครับบ่มีเมียเพิ่นว่านะครับผมกำลังหาเมียอยู่นะครับ โอเคครับก็สรุปงานเสาร์นี้นะครับแต่ละคนก็ได้พอควรนะครับผม นะครับ นะครับกะ
ไอ้ไหนถมมัน
พัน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 แจ็คนะครับ อันนี้ของพันแจ็คนะครับได้หาโตนะครับได้หาโตครับตัวตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวใหญ่สุดนะครับพันแจ็คนะครับ อันนี้เป็นของ พัน พันนบนะครับอันนี้พันนบนะครับใส่อู้บิ๊กบิ๊กกินเลยครับพันนบนะครับ ถัดมาจะเป็นของพันดุยครับโอ้
เส้นดูไซดม
เซียนดุยสายดงนะครับซ้ำ ใส่ใส่บวงสิบหลังครับ ได้สามตัวครับ ใส่ทำขวดเบียร์เลี้ยวเลยครับ อันนี้สำหรับของผมครับสี่ตัวนะครับผม นี่นะครับ
ราคาไม่เท่ากันเลย
สี่ตัวนะครับใส่บวง สามสิบหลังครับ นะครับผมกะบรรยากาศ
ตรอมเนี่ยดูนะ
เช้านี้นะครับผม
เอ้ยเที่ยวเที่ยวเป็ดเดี๋ยวน้องเที่ยวเมรา
ผมก็
มาดู
เก็บบ่เบิดดอกนะครับบ่ได้กินข้าวมาบ่มีแห้งยางสิเป็นลมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ เช้านี้ดีกว่านะครับเอ้ยเอาไว้คืนนี้แล้วสิมาย่างเบิ่งอีกนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ซ้ำนี้นะครับผมเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวสิมาย่างใส่ย่ำคืนนะครับผม นะครับจากสิคือบ่คือก็ถาเบิ่งกันอีกคืนนี้ครับเพราะว่ามื้อเช้านี้เบิ่งนะครับทั้งเหยียบทั้งลูดทั้งตีลังกานะครับบวงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ปิดคลิปซ้ำนี้ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับ
Bring you back, back again, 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 again. Bring you back, back again, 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 again. Bring you back, back again, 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 again. Bring you back, back again. I'm giving everything I got. God knows I know it's not a lot. I'm headed somewhere, but I don't know where just yet. I've still got something left to prove. Prove that there's nothing I won't do. Do what it takes so I can bring you back again. All my life, you're the one thing that's always been real.